สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องชาวสปป.ลาวทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มาพบกับผมเลขเด็ดเด็ด ที เอช เค นะครับ กับแนวทางสูตรคำนวณหวยลาวพัฒนา ประจำงวดวันที่ สิบแปด เดือน เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มาดูผลหวยลาวเมื่อคืนประกาศออก สอง สาม สาม แปด หก หก นะครับ สูตรที่แอดได้ลงให้ชุดเด่นแอดเน้นให้ หก ชุดนะครับ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็ให้เน้นที่บนนะครับ สามแปด สามเก้า สามศูนย์ ผลปรากฏว่าได้ สามแปด นะครับ ได้ สามแปด ตรงนี้ตรงๆนะครับ แต่ว่าเข้า สอง ตัวล่างนะครับ เน้นให้บนผิดนะครับ ก็ไปเข้า สอง ตัวล่างนะครับ เอฟ ซี ท่านใดโชคดีบ้างครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรบนล่างนะครับ แต่ว่าแอดเน้นให้บนนะครับ ก็พลาดนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็จะมาตามต่อสูตรนี้นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่สิบแล้วนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ไปดูวิธีคิดกันเลยนะครับงวดที่สิบเอ็ดนะครับ ก็นำเลขรางวัลมาตั้งนะครับ สอง สาม สาม แปด หก หก ก็มาดูวิธีคิดกันนะครับ ให้นำตัวเลขทั้งหมดหกตัวนี้นะครับ บวกกันนะครับ สองบวกสามได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสิบหกได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหกได้ยี่สิบแปดนะครับ ผลลัพธ์ก็คือยี่สิบแปดนะครับ จากนั้นให้นำสองบวกแปดนะครับ เท่ากับสิบนะครับ เอาแค่ศูนย์นะครับ แล้วนับเพิ่มหนึ่งครั้งเป็นหนึ่งนะครับ ก็จะได้เลขเด่นมาสองตัวนะครับ ศูนย์กับหนึ่งนะครับ เลขเด่นสองตัวนี้มาได้ทั้งบนมาได้ทั้งล่างนะครับ แล้วก็ไม่ปักหลักนะครับ มาสิบมาหน่วยได้นะครับ จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งตรงเลขสองตรงนี้นะครับ นับเพิ่มแต้มไปสามครั้ง สองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วให้บวกร้อยมาลัยนะครับ แปดบวกสองเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม สามบวกสี่เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสอง จากนั้นสองนะครับให้นับเพิ่มไปสามครั้งนะครับสองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เมื่อจับคู่ชุดเด่นก็จะได้แปดชุดนะครับ ก็จะได้ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า นะครับ หนึ่งก็จะเป็นหนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ เขียนผิดต้องสี่ หนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็หนึ่ง ห้านะครับ ประจำงวดวันที่สิบแปดนะครับ เดือนเก้านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากนั้นให้ใช้ตำแหน่งตรงนี้นะครับเลขสามตรงนี้นะครับ ลบหนึ่งแต้ม สามลบหนึ่งก็จะได้สองนะครับ แล้วให้นับเพิ่มไปสี่ครั้งนะครับสองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้า เป็นหกนะครับ ก็นำสอง สาม สี่ ห้า หก มาตัดสอง สาม สี่ ห้านะครับ ก็จะชนสี่ตัวเลยนะครับ ก็ชนสี่ตัวนี้เลยนะครับ ตัดไม่ได้เลยนะครับ และงวดนี้ก็จะให้เน้นที่สองตัวบนอีกครั้งนะครับ เน้นบนนะครับ เน้นบน ไปกลับนะครับ สองเม็ด ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์นะครับ แล้วก็ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์นะครับ เป็นสองชุดที่สวยนะครับ แอดชอบส่วนตัวนะครับสองชุดนี้ก็เลยเน้นให้นะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดไม่ชอบก็เลือกเอานะครับในแปดชุดนี้นะครับไปกลับนะครับบนล่างนะครับ โอเคนะครับ สำหรับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับก็เป็นเพียงการคำนวณหาผลรางวัลงวดต่อไปเท่านั้นนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ